ลุงลงจากสวนยางมา 9:22 ถูกต้อง 9:22 บวกการเดินทางอีก8นาทีก็เป็น 9:30 ถึงหน้าบ้าน ถึงบ้านแก 9:30 มันลงตัวอยู่แล้ว FC ลงตัวอยู่แล้วแล้วยังไงอ่ะ เห็นไหม FC ว่าลงตัวไหมลงตัวนะ แล้วมาอาบน้ำอีก15นาทีถามว่าเป็นไปได้ไหมใครจะมาเถียงว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้อยู่แล้ว อาบน้ำ15นาที20นาทีมันอยู่ในเล้งตรงนี้อยู่แล้ว ถูกไหม มันก็มีเวลาประมาณนี้อยู่แล้วถูกไหมแล้วเราก็เหลือเวลาอีกสักประมาณ10กว่านาที เดาๆ10กว่านาทีแกก็ออกจากบ้านไป ไปขับรถไปที่วัดเห็นไหมเวลานี้มันไม่ได้หนีจากถนนเลยนะ จากตรงเนี้ยเวลาไม่ได้หนีจากถนนเลยก็ไป มันต้องไปถึงนั่น10 โมงพอดี ซึ่งพระก็การันตีให้ด้วยพระ นะ พระไอ้ที่เขาจะไปด้วยกันน่ะเขาการันตีให้เลยว่า10 โมงเจอกันตรงนั้นจริงๆแกก็การันตีให้ด้วยยืนยันให้ด้วยว่าใช่10 โมงน่ะเห็นไหมโอเคไหมก็โอเคไง ถูกต้องไง แล้วอะไรอีกอ่ะ ใช่นัดพระไว้10 โมงแกก็ไปนะแกก็ไปพอดี10 โมงอ่ะ อาจจะหายไปอยู่ไม่กี่นาที แต่แอดว่ามันจะอยู่ในบ้านแกนี่แหละเวลาจะหายไปอยู่ที่บ้านแกนี่แหละแค่นั้นเอง มันจะเป๊ะๆไม่ได้เขาก็ประมาณการทั้งนั้น FC ใช่ไหม เขาจะนับเวลามันจะเป๊ะๆไม่ได้แล้วไม่ใช่นักวิ่ง มันจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้น มันน่าเชื่อถืออยู่แล้วตรงเนี้ยมันไม่พอไปทำอะไรใครได้หรอก แล้วก็ไปรับพระลงมา บางคนก็บอกว่านี่ไง บอกว่า หายเกือบจะไม่ได้มารับพระ ถามหน่อยว่าแกยังไม่ได้ไปไหนเลยจะรู้ได้ไง <laughs> แกกลับมาจากสวนยางอ่ะมา 9:30 เนี่ย แล้วแกไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นแกไม่รู้เลยแล้วแกจะรู้ได้ไงว่าเกือบยังไม่ได้มา แกยังไม่รู้เลยแกกลับมาก็มาอยู่บ้านเลยไม่ได้ไปแวะคุยกับใครเลย ไอ้ตรงที่ในหมู่บ้านอ่ะยังไม่รู้แล้วตอนนั้นมันก็เกิดใหม่ๆด้วย คนหาก็หากันไปเขาก็คิดว่าคงจะหาอยู่แถวๆในหมู่บ้านนั่นแหละ ไอ้ตอนที่ไอ้ชั่วโมงแรกอะนะ ชั่วโมงแรกๆเขาคิดว่าคงจะไม่ได้ไปไกลไหนหรอกก็คงจะหาอยู่แถวนั้นแหละเขาก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ มันเป็นเรื่องใหญ่เขาก็วิ่งรถมาบ้านเลย ก็ไม่ได้ทักทายกับใครแล้ววิ่งมาถึงบ้านก็ต้องรีบไง เพื่อจะทำเวลาให้ทัน10 โมงไงนี่ตรงนี้ มันก็ไม่ได้เรื่องผิดอะไรเลย ขับออกมาจาก เส้นทางไปวัดนั่นแหละที่แกไปวัด GPS เนี่ยแกก็ขับออกมาแล้วก็ขึ้นถนนแล้วก็วิ่งมาเลยมา2 คนด้วย2 คนกับเมียแก เห็นไหมล่ะ มันผิดตรงไหนอะถามหน่อยมันผิดตรงไหนยังไงไทม์ไลน์มันก็ไม่ผิดนะ มาถึงก็อาบน้ำอาบท่าแต่งตัว ก็เตรียมตัวออกมา ก็เวลามันก็ บวกลบก็อยู่ในนั้นเลย10 โมงก็ไปถึงวัดก็ นะบวกลบคูณหารก็อยู่แถวๆนั้นแหละ มันก็โอเค ลงมาก็ถึงรู้ว่าอ๋อ ว่าหายแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเขาคิดว่าเดี๋ยวก็เจอเพราะมันยังเป็นช่วง ชั่วโมงกว่าๆก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นก็คือก็หากันไปไม่เป็นไรแกก็ไปต่อ นอกนั้นแกไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านแล้ว ไม่เกี่ยวแล้วจะไปจัดชงจัดฉากจะไปทำอะไรไม่ได้แล้ว คนก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ ข่าวนี่มันเร็วมากเอาพูดง่ายๆข่าวมาเร็วมากนะยิ่งไอ้ ข่าวเกี่ยวกับเด็กๆเนี่ยมันเซนซิทีฟนะ เกี่ยวกับเด็กๆเซนซิทีฟก็คือคนเขาจะ สงสัยแปลกใจก็มาช่วยกันหา ช่วยกันหา จาก10 20 คน30 คนก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเป็นร้อย เย็นยิ่งเย็นยิ่งเยอะยิ่งตอนเย็นยิ่งเยอะ ก็หากันไป แกก็มาช่วงเย็นนั่นแหละมาช่วงเย็นมาหาช่วยนะแล้วก็กลายเป็นประเด็นว่าแกมีพิรุธ เอาซวยอีก แกไม่น่าแกน่าจะอยู่ที่วัดนู่นนอนนู่นเลยนะ <laughs> นอนพักผ่อนที่วัดสักคืนนึงวะ ตอนเช้าค่อยมามันก็เป็นประเด็นเหมือนเดิมแหละ เดี๋ยวก็หาว่า นู่นนี่นั่นอีกทั้งที่แกไม่เกี่ยวข้องเลยอะ FC แปลกไหม คนไม่เกี่ยวข้องแต่ก็ยัดให้เขาจนได้ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับ FC นะเราหยุดเรื่องนี้ไปแป๊บหนึ่งนะครับ ใช่เอาน้องมาด้วยไหม ใช่ จริงๆอ่ะแกไม่รู้ด้วยซ้ำไปแกมา 9:30นี่แกไม่รู้นะ แก ตอนลุงออกไปรับพระเนี่ยแกถึงออกไปในหมู่บ้านนะแกถึงออกไปในหมู่บ้านนะแกถึงรู้ แล้วแกก็มาดักลุง ตอนที่ลุงมา ว่ามาบอกลุงว่าเนี่ยหายนะนู่นนี่นั่นแกถึงรู้ตรงนั้นไงก็ประมาณ10 โมงเนี่ย10 โมงกว่าๆนิดๆแกว่าอย่างนั้นนะ แกเพิ่งรู้ตอนนั้น แกถึงเข้าไปในหมู่บ้านแกถึงรู้ไงแล้วก็ถึงโทรไปบอกทางโน้นนะว่าให้กลับมานะ ก็นั่นแหละ มันเป็นอะไรที่งงไหมงงมากอ่ะไอ้ก็งงอ่ะแต่ถามว่าถ้าเปิดว่าเดินไปเองเนี่ยหายไปเองแล้วเดินไปเองเนี่ยมันความน่าเชื่อถือมันก็มีเยอะนะ มีเยอะมากเพราะอะไร มันสมเหตุสมผลไง FC มันสมเหตุสมผลเนี่ย ถ้าบอกว่าเดินไปเองเนี่ยสมเหตุสมผลเยอะเลย แต่เขาไม่เชื่อไง <laughs> ทำยังไงได้เขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อถ้ามีกล้องวงจรปิดก็เป็นไปได้แต่นี่มันไม่มี เขาไม่เชื่อ ว่าเป็นไปได้ว่าเดินไปเองเป็นไปไม่ได้เห็นไหม แปลกไหม จริงๆเขาน่าจะเชื่อแต่เขาไม่เชื่อเขาบอกว่าต้องมีคนพาไป แต่เนี่ยก็คือสำคัญก็คือว่าลุง เอ้าก็งงตรงลุงนี่แหละลุงไปเกี่ยวอะไร ลุงแกไม่ได้อยู่ตั้งแต่เช้าตั้งแต่7 โมงกว่าเอาง่ายๆ7 โมงกว่าแกไม่ได้ข้องเกี่ยวกับใครทั้งนั้นเลยนะ ไทม์ไลน์แกมีเห็นจะๆไปเลย ใช่มารับแล้วก็พาไปด้วยกันไง มารับแล้วก็พาไปด้วยกันไง ก็แกลงมาน่ะแกถึงรู้แกลงมาข้างล่างแกถึงรู้ว่าอ๋อหายไปแล้วแกรู้ตรงนั้นแค่นั้นเอง ใช่ แกไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วพูดง่ายๆว่าไทม์ไลน์ของแกเนี่ยแกไม่ได้ไปลงไปหาไปใครทางนั้นเลยถูกไหมล่ะเวลามันไม่ได้ แกลงมาแกถึงรู้แค่นั้นเองแต่ตอนที่แกกลับมาแกไม่รู้เรื่องเลย แกขึ้นไปรับพระน่ะแล้วลงมาแกถึงรู้ ประมาณนั้นนะครับ ก็งงเหมือนกันใน FC ก็งงเขาเหมือนกันว่าเพราะอะไรยังไงมันถึงเป็นแบบนั้น เห็นไหม มันย้อนแย้งนะ ใช่ มันเป็นไปไม่ได้เลยไทม์ไลน์แกไม่ให้ที่จะทำการเรื่องนี้มันไม่พอเวลาแกต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วก็ไม่เกี่ยวเวลามันก็ไม่เกี่ยวกันอีกต่างหากมันทำอะไรไม่ได้เลย เวลาเกิดเหตุกับเวลาที่แกอยู่สวนยางมันคนละเรื่องคนละอย่างกัน เวลาเกิดเหตุแกก็ไม่ได้อยู่ด้วย แล้วแกจะไปทำตรงไหนยังไงถามหน่อยไม่มีโอกาสเลย นี่แหละ FC แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ FC นะแล้วก็อีกเรื่องนึง มีคนนะครับจะมาร้องเรียนแก ร้องเรียนแกเรื่องแกขายน้ำปลาร้านะครับแกขายปลาร้า จะไปร้องเรียนว่า ถูกสูตร ลักษณะอนามัยหรือเปล่านู่นนี่นั่นน่ะ ได้ไปตรวจ ได้ไปทำไอ้อย.ไหมนู่นนั่นน่ะถามว่าใครจะเป็นคนไปร้องก็คนเดิมนะคนเดิม ขนาดมีป้าอยู่คนเดียวนะ มันก็ยังจะไปร้องเรียนอีก FC FC ว่ามันโอเคไหม <laughs> ฮะ FC ว่ามันโอเคไหม จะไปร้องเรียนเขาอีกเขาทำมาหากิน จะไปร้องเรียนเขาว่า ขาย ไปแจ้งจดไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาว่างั้นทำถูกต้องหรือเปล่า ผ่านอย.ไหมนู่นนี่นั่นเห็นไหม เห็นไหม คนเราเนี่ยมันทำกันอย่างนี้คิดดูกันแล้วกัน FC เขาก็ทำมาหากินนะขายของพยายามขายให้หลายๆอย่างมากยิ่งขึ้นแต่คนที่จะกลั่นแกล้งไม่มีลุงมันก็กลั่นแกล้ง มันจะไปร้องเรียน นะว่า อาจจะทำไม่ถูกนู่นนี่นั่นเห็นไหม คนมันโอ้โหมันแสบมากนะบอกได้เลยว่าแสบสุดๆเลยนะแอดว่า เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ <laughs> นะ เจ็บปวดนะ FC นะเราต้องทำใจนะ ไม่มีลุงเขาก็ทำเฉพาะ ครอบครัวนี้เท่านั้นนะครับครอบครัวอื่นไม่ทำนะ แปลกไหม FC ก็งงไหมโอ้โหโคตรงงเลยจะไปเล่นน้ำปลาร้าเขาอีกแล้วโอ้ยตาย เอาที่สบายใจเนี่ยนะ คนมันอิจฉาหรือเปล่า อิจฉาเขามากเกินไปหรือเปล่า เขาทำมาหากินมันก็เรื่องของเขาถูกไหมล่ะเขาจะทำอะไรเขาไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหม ใช่ครับผมจองล้างจองผลาญเขา FC มันใช่ที่ไหนล่ะคนเราอ่ะ หากินไงล่ะ ใช่ ทีมเดียวเหรอ ก็ทีมเดิมไง จ้องล้างจองผลาญอยู่แล้วนะครับถึงไม่มีลุงมันก็จะเล่นป้าแกอยู่คนเดียวด้วย มันก็จะฟ้อง จะร้องเรียนนะ ดูมันที่ เอาซะ อันไหนทีมเดียวกับตัวตุ่นอันไหนไอ้ที่ไปร้องเรียนปลาร้าเนี่ยเหรอมันคนละทีมนะ คนละทีมนะ ไม่เกี่ยวกัน ก็คนเดิมๆที่เคยร้องตั้งแต่อะไรอ่ะ ตั้งแต่เดินนู่นแหละเดินแสวงบุญเดินอะไรนู่นนะ เดิมๆคนเดิมๆ <laughs> คนเคยคุ้นเคยกันนะว่าง่ายๆ คุ้นเคยกัน โอ้โหเจ็บปวดไหม FC ไม่โดนไม่กล้าไปเล่นเขาสิ ไปเล่นเขาได้ไงอ่ะ <laughs> นะ ไม่กล้าไปเล่นเขาหรอก FC ไปเล่นเขาไม่ได้หรอก นี่อะไรเห็นไหมล่ะ FC ก็ว่ากันแหละนะแอดว่านะ ไปกลั่นแกล้งเขานะครับ ไปร้องเรียนเขาอย่างเงี้ยโอ้โหคนเขาทำมาหากินไอ้คนนู้นทำไมไม่ไปร้องเรียนเขานะ อดีตอ่ะ นะ อดีตนะเต็มๆนะไม่ไปร้องเรียนเขาอ่ะ <laughs> ไม่ไปร้องเรียนตายแหละมาร้องเรียนเขาทำมาหากิน นะ ใช่ใช่นั่นแหละตักไข่นั่นแหละใช่ทีมนั้นเลยนะครับ มันเจ็บปวดไหมสุดยอดมากนะครับ ทำกับคนเขาได้ก็ทำไปเรื่อยไป FC นะทำเรื่อยไปนะ ก็ว่ากันไปมันก็ต้องสู้แหละ FC นะ ก็ว่ากันมา แกคงจะทำอะไรไว้เรียบร้อยสั่งทำนู่นทำนี่ไว้แล้วล่ะนะไม่ใช่ว่าจะไปไอ้นี่เขาเห็นช่องทางไม่ได้เลยเห็นช่องทางปุ๊บเขาฟาดเลยเห็นไหม ทำอะไรก็ต้องถึงจะไม่มีลุงเนี่ยก็ต้องเข้มงวดนะ อย่าไปปล่อยมันนะไอ้พวกนี้มันยังอยู่นะ มันยังอยู่ไม่ตุยนะมันยังไม่ตุย <laughs> มันมีโอกาสขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันเล่นเลยนะ มันจ้องจะเล่นอยู่แล้ว ขอให้มีโอกาสมันเล่นหมดแหละ มันเจาะมันเอาหมดแหละทุกเม็ด นะ ก็ระวัดระวังมันทำอะไรก็ต้องคิดให้ดีว่าเราต้องวางแผนแบบไหนยังไง ไม่ให้มันเล่นได้ มันเจ็บปวดนะไอ้พวกเนี้ย มันหากินที่อื่นมันไม่คิดเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเคยมีบุญคุณกับมันแค่ไหนมีบุญคุณมากน้อยแค่ไหนไม่เคยคิด เห็นไหม คนมันนิสัยอะนะ ยังไงมันไม่ดีก็คือเป็นคนที่ไม่ดีอยู่วันยังค่ำนะหาความดีมันไม่มีเลยล่ะ มีโอกาสมันก็เล่นมีโอกาสมันก็เล่น แย่นะแบบเนี้ย